Do you want to know?
สวัสดีครับ ผมช่างบอลคุยง่ายรับสายไวครับ อ่า วันนี้พามาดู Toyota รีโว่ มั้งครับ ทำการ modify จากทางอู่ไปนะครับ เป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ครับ อ่า เทอร์โบจากร้านน้าทรงเทอร์โบนะครับ ครับผมขึ้นเขา header ครับ เดินอินตรงอินเตอร์ครับ คันนี้มีหัวฉีดนะครับ หัวฉีดจากพิตะ พี เอช ซี นะครับ อ่า มีกล่องอันอ่ามีกล่อง อี ซี ยู Boost หนึ่งใบครับ remap จากทางอู่นะครับ แล้วคราวนี้รถอ่ะค่อนข้างที่จะวิ่งดีระดับหนึ่งเลยล่ะ แต่คราวเนี้ยรีโว่เนี่ยพอเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บเนี่ย ข้อเสียของมันเลยคือแรงดันร่วง อ่า วันนี้เราจะพามาดูครับ นี่ครับ โมปั๊มครับ อ่า เผาปั๊มแรงดันนะครับ CNC ครับ จาก SP_J นะครับ SP_J อีกแล้ว ของพี่ชายผมเองครับแจ็คเรซซิ่งครับผม เดี๋ยวผมก็จะพามาทำปั๊ม อ่าทำปั๊มเพื่อที่จะสร้างแรงดันให้มันสูงขึ้น เพื่อให้รับให้รองรับกับ อ่า หัวฉีดแล้วก็ boost เทอร์โบที่สูงขึ้นนะครับ อ่า แล้วคันนี้เดี๋ยวจะพาไปขึ้น dyno ด้วยครับ เจ้าของรถต้องการแบบนั้น เออ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดิว่ามันจะได้กี่ร้อยม้า รอสักครู่ครับ วันนี้งานเยอะช้านิดนึง เอาครับ มาต่อกันครับ หลังจากเคลียร์งานหน้าอู่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ปั๊มรีโวเรารื้อออกมาแล้วนะ อ่า แล้วเราก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะ เราใช้ของไส้ปั๊มของ SP_J นะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะใส่เพลาเพลาซิ่งเข้าไป อ่า เดี๋ยวเราล้างก่อน แล้วเดี๋ยวประกอบเข้าไป แล้วก็คืนนี้ก็น่าจะติดเครื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปขี่และพาไปขึ้น dyno กัน เออ รอสักครู่ รอสักครู่ โอเคนะ ดูน้องผมเนี่ยนะผ่านเมื่อวานที่โมปั๊ม มันให้ผมมาจูน dyno ให้ผมจูนรถ แต่น้ำมันไม่มีให้ผมตั้งนิดหนึ่งเลย แวะเติมมันก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ dyno ครับนะครับ สองร้อยเก้าสิบสามครับ เดี๋ยวลองอีกรันหนึ่งครับ จะถึงสามร้อยม้าไหม ขอบคุณพี่ไทยเลยครับ สำหรับ dyno มา ลองดูใหม่ อีกรันหนึ่ง รีโว่เทอร์โบ เอฟ ห้า หัวฉีดปั๊ม นะครับ สามร้อยยี่สิบสามแรงม้าครับ ทำไม่ต้องเยอะครับ ถ้าพอวิ่งได้ ขอบคุณเดโน่ที่พี่ไทยด้วยนะครับ แรง อ่ะหลังจาก test test บน dyno นะครับ เราได้ม้าอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบม้านะครับ เดี๋ยวมาลองขี่หลังถนนดูสั้นๆนะครับมาดู ทักสามเกียร์ อ่า step นี้ครับขับใช้งานสนุกสนุกครับชัดเจนครับไม่ต้องห่วงครับ ก็เผื่อใครสนใจครับก็ติดต่อผมได้ครับ ช่างบอลคุยง่ายรับสายไวครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ